สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับผมมื้อนี้บ่าววุฒิออกมาเฮ็ดเวียกออกมาถอนมันครับหรือว่าขุดมัน มื้อนี้บ่าววุฒิออกมาขุดมันขายครับผมพี่น้อง สวนมันก็รกหญ้าครับเพราะบ่ได้พ่นหญ้าเอาครับพี่น้องเอ้ย เพราะบ่าววุฒิ ปลูกแล้วก็ จ้างคนมาเสียสองเทื่อก็ยาเลยครับ บ่ได้ใส่สารเคมีเลยครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่สวนบ่าววุฒิครับ ไร่มันสำปะหลัง หรือว่าไร่มันเกษตรศาสตร์ครับ สวนก็จากบวมน้ำเนี่ยครับพี่น้องเอ้ยฝนตกหลายครับปีนี้ อันนี้ก็คือ มันเกษตรศาสตร์ครับ หัวใหญ่ครับ พี่น้องเอ้ย มันบ่ถึงเดือนบ่บ่ถึงปีเด้อครับนี่ บ่าววุฒิปลูกมา ประมาณประมาณแปดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนเนี่ยครับ พอบ่าววุฒิปลูกเดือนสองครับผมปลูกเดือนกุมภาครับหลังจาก ตัดอ้อยออกบ่าววุฒิก็ เอารถมาไถแล้วก็มาปลูกมันครับพี่น้องเอ้ย มันบ่ถึงปีก็หัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องเอ้ยครับประมาณนี้ครับ สายพันธุ์เกษตรศาสตร์ครับผมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไข่แต่มันบ่แดดครับผมพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววุฒิจะตั้งกล้องไว้นี่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าววุฒิก็จะถอนมันต่อครับ บ่าววุฒิตั้งกล้องไว้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามัน ที่ตั้งกล้องก็บ่ละเอียดครับพี่น้องเอ้ย มันเป็นแบบดินเนาะพี่น้อง มันบ่สม่ำเสมอครับ บ่รู้ว่าจะตั้งแบบใดพี่น้องเอ้ย ตั้งก็ลำบากแหน่จักหน่อยครับดินบ่เสมอกันครับ ตั้งก็บ่อยากอยู่พี่น้องเอ้ยบาดนี้มีแต่อยากล้มครับ สถานที่มันเป็นคูมันครับ นะเอาไว้ตรงนี้เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าววุฒิถอนมันก่อนครับ มันประมาณสิบเดือน ประมาณนี้ครับประมาณเก้าเดือนสิบเดือนครับพี่น้องเอ้ยมันเกษตรศาสตร์ ยังบ่ถึงขวบบ่ถึงปีครับพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหัวใหญ่ครับ บ่าววุฒิบ่ได้สารใส่สารเคมีครับพี่น้องเอ้ย ก็เลยหญ้าก็รกแน่ครับ สวนนี่บ่าววุฒิบ่ได้ ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ มูลขี้ไก่หรือว่าปุ๋ยขี้ไก่รองพื้นครับผมพี่น้องก็หัวใหญ่อยู่ครับ หัวใหญ่หัวดกอยู่ครับผมพี่น้อง เกษตรศาสตร์ครับ เกษตรศาสตร์ครับพี่น้องครับหัวใหญ่อยู่ครับ มันบ่ถึงขวบก็หัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องเออ มีแต่หัวใหญ่ๆครับผม หัวใหญ่ครับพี่น้องเกษตรศาสตร์ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อครับผมที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจบ่าววุฒิครับวิถีบ้านๆครับผม มื้อนี้ออกมาขุดมันครับ มาชมเบิ่งครับผมพี่น้อง มันยังบ่ถึงปีแล้วครับ หัวใหญ่อยู่ครับผมพี่น้องเอ้ยมันบ่ถึงปีแต่หัวใหญ่ครับ สายพันธุ์เกษตรศาสตร์ครับผมพี่น้องเอ้ย มันพันธุ์นี่ถือว่าดีครับพี่น้องเอ้ย บ่เลือกดินครับดินเหนียวดินทรายปลูกได้ ผลผลิตออกมาก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องเอ้ย สายพันธุ์นี่เนาะ ลำบากที่ตั้งกล้องพี่น้องเลย ที่ตั้งกล้องก็ลำบากแน่ครับพี่น้องเลย สายพันธุ์เกษตรศาสตร์ หัวดกครับพี่น้องเลย หัวดกหัวใหญ่ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจครับ คลิปนี้บ่าววุฒิก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับผม